ผู้ติดค้างอยู่ด้านใน ตอนนี้ยืนยันแล้วครับว่าไม่มีสัญญาณชีพจำนวน5ราย
ที่ไม่คิดว่าตัวเองจะรอดด้วยซ้ำ เกือบจะไม่ได้เห็นหน้าลูกหน้าเมียแล้ว
พยายามบ้าอะไรเนี่ย
ตายทั้งหมดพี่ ก็คิดดูดิหนูแจ้งเลยตั้งแต่กี่โมง แต่จริงยังมาถามว่า
กี่คนแล้วกี่คนแล้ว ห้าเหรอ เราอยู่ฝั่งนู้นอีกหรือเปล่า
ไม่มีแล้วยืนยันจากฝั่งนู้นก็ออกแล้วเจ้าที่เขาบอกว่ามีแค่5 คน
แล้ว เฮ้ย ก็มึงจะเป็นรถกูอ่ะคันแดงตรงนู้น
ไม่ใช่เหมือนไม่ใช่พนักงานโรงงานนะ ผู้รับเหมาซ่อมเครื่องมีน้ำมาไหม
ไม่มันนั่งใน รถอ่ะ
ไม่ใช่พนักงานเราไปยัง
รถ
เคยไปน้ำมันไปยัง
ขับไปเราตรงนู้นเลย
ไม่ใช่
ไม่งั้นก็ไปสตาร์ทรถนั่งเป็นเพื่อนมัน
ไม่ใช่พนักงานโรงงานเลยผู้รับเหมา
ใช่เป็นผู้รับเหมา
ผู้รับเหมา ไงรอยเชื่อมรอยเนี่ยรอยติด
มันล้มยังไงวะตั้งแต่นี่แล้วแต่ภาพที่เห็นมันขึ้นตอนแรกมันขึ้นเป็นโค้งขึ้นมาตรงๆใช่ไหม
รับแจ้งเบื้องต้นครับเป็นอาคารถล่ม อาคารถล่มมีผู้ติดค้างอยู่มีผู้ติดค้างอยู่ในที่เกิดเหตุครับมีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต ก็คือมาถึงที่เกิดเหตุครับก็พบว่าเป็นมันไม่ใช่ตึกถล่มครับมันเป็นโครงสร้างของชั้น สอง ซึ่งถูกทำการเคลื่อนย้าย โดยผู้รับเหมาเนี่ยทำการเคลื่อนย้ายออกไป เพื่อที่จะเปลี่ยนจุดตำแหน่ง แต่น่าจะเกิดลักษณะจากการผิดพลาดของการเคลื่อนย้ายทำให้โครงสร้างของตัวชั้นวางตรงนี้มันถล่มลงมา ซึ่งมันมีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะครับแล้วก็ผู้ติดค้างอยู่ด้านใน ตอนนี้ยืนยันแล้วครับว่าไม่มีสัญญาณชีพจำนวน5รายตามที่แจ้งไว้ว่ามีผู้สูญหายจำนวน5รายไม่มีผู้ที่มี ชีวิตรอดจำนวน5ราย
เบื้องต้นที่การช่วยเหลือนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้นำออกมาได้แล้ว3รายครับเหลือ2ราย
เป็นอุปสรรคอะไรบ้างครับมี
อุปสรรคตอนนี้ก็คือมีเหล็กครับเหล็กค่อนข้างที่ขนาดใหญ่แล้วก็แผ่นคอนกรีตค่อนข้างที่จะขนาดน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะมีอุปสรรคในการทำงานครับแล้วก็พื้นที่ ในการทำงานก็ไม่สามารถที่จะนำเครื่องจักรชนิดใหญ่เช่นรถเครนแมคโครอะไรเงี้ยเข้ามาในพื้นที่ได้
วันนี้มารับเหมากี่คน
ทีมหนูมา5 คนรวมหัวหน้าเป็น6
อืม
อ๋อผมมาถึงคนเดียวก่อนครับ
แล้วตอนที่เกิดเหตุเราได้อยู่ในที่เกิดเหตุไหม
อยู่ค่ะ
เราเห็นมันเป็นยังไงตอนนั้น
คือหนูเห็นเขายกนั่งร้านกันแล้วก็อยู่ดีมันก็ถล่มเลยค่ะ
ครับได้ ครับโอเค
อืมตอนนั้นอยู่คนอยู่ข้างล่างกันประมาณกี่คน
อยู่กันครบอะค่ะ
ห้าคนใช่ไหม
20 กว่าคนเลยค่ะ
20 กว่าคนแต่คนที่ถูกทับได้มีกี่คน
ใช่ คนที่อยู่ข้างในประมาณ4 คนค่ะแล้วก็มีหัวหน้า5 คนคือหัวหน้าโดนทับครึ่งตัวอยู่ตรงนั้นนะคะ
อืมก็คือเสียชีวิตเลยใช่ไหม
ใช่
เบื้องต้นนี่เรามาทำอะไรกันตอนนี้
เอามาย้ายเนี่ยค่ะ
ทำนานไหมตอนก่อนเกิดเหตุทำประมาณกี่ชั่วโมง หรือว่าเพิ่งมาถึง
เพิ่งมาถึงค่ะ
เอ่อ
มีหนูมีแฟนหนูแล้วก็มีน้องของหนูอะ ถูกทับข้างในอะ2 คนที่เสียชีวิตทันทีเลย
ที่เสียชีวิตทันทีเลยสองคน
ค่ะ
เราทำงานมากี่ปีแล้วแบบนี้
ผมว่าผมเป็นช่างเชื่อมครับ
เออ
ทำงาน
เคยเห็นเหตุการณ์เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลย อันนี้คือครั้งแรกเลยใช่ไหม
แรกครับต่อหน้า แล้วก็เกิดขึ้นกับตัวเองแบบใกล้ๆ เป็นข้อดีครับ ที่รอดมา ผมก็
แล้วตอนนี้รู้ไหมว่าคนข้างในเป็นยังไงบ้างลูกพี่ที่
ไม่รู้เลยครับเพราะเกิดเหตุผมก็
ตอนนี้ยัง
ออกมาแล้วผมอยู่ ไม่กล้าอยู่ดูเลยครับ
อืม
ออกมาผมก็ พอ เหล็กล้มผมก็โทรหากู้ภัยแล้วก็ออกมารอรถกู้ภัย
อืม
กับเพื่อนสองคนมาโบกรถเข้า
นี่เราเป็นยังไงบ้าง
ช็อกที่พูดไม่ออก ต่อหน้าต่อตาครั้งแรก
ตอนนั้นควันท่วมเลยฝุ่นฟุ้งเลยไหมตอนนั้น
ฟุ้งผมอยู่ใกล้ ที่ล้มที่สุด
อืม คือถ้าเกิดว่าถอยออกมาไม่ทันนั่นจะเป็นยังไงตอนนั้น
ผมไม่รอดผมไม่คิดว่าตัวเองจะรอดด้วยซ้ำ ช็อกมากๆพี่ช็อก เกือบจะไม่ได้เห็นหน้าลูกหน้าเมียแล้ว
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ